มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หนุ่มควาญช้างถูกรางวัลที่ 1 ค่ะ เมื่อเวลา 17 นาฬิกาของวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 มีรายงานว่านายนิพนธ์สางามอายุ 40 ปี ชาวบุรีรัมย์นะคะ มีอาชีพควาญช้างที่พัทยา พร้อมด้วยครอบครัวนะคะ ได้นำลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ หมายเลข 873286 ประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2563 เดินทางมายังสภ.หนองปลือ เพื่อลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน หลังจากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ โดยนายนิพนธ์นะคะ เศรษฐีคนใหม่เล่าว่าก่อนจะถูกรางวัลที่ 1 เมื่อหลายวันก่อนได้มีแม่ค้าเข้ามาขายลอตเตอรี่ จึงอุดหนุนแม่ค้าด้วยการซื้อเลขท้าย 2 ตัวซึ่งเป็นป้ายทะเบียนรถยนต์ค่ะ ก่อนจะนำมาเก็บไว้ในตู้ที่บ้านนะคะ จนกระทั่งวันนี้นะคะ ขณะที่ทำงานอยู่ ภรรยาได้โทรศัพท์มาบอกว่ารางวัลออกแล้วนะ จึงให้ภรรยาไปดูลอตเตอรี่ในตู้ที่ซื้อเก็บเอาไว้ค่ะ ปรากฏว่าจากการตรวจสอบพบว่าถูกรางวัลที่ 1 จำนวน 2 ใบ มูลค่า 12 ล้าน จังหวะนั้นรู้สึกสั่นและตื่นเต้นมากค่ะ จึงถ่ายรูปลอตเตอรี่เอาไว้ ให้สมาชิกเทศบาลหนองปลือ ให้ช่วยตรวจสอบดูว่าแบบนี้ถูกรางวัลหรือไม่ จนได้บทสรุปว่าถูกรางวัลที่ 1 จริงๆ จึงพาครอบครัวนำลอตเตอรี่มาลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานดังกล่าวค่ะ สำหรับสิ่งแรกที่จะทำนะคะ หลังจากนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินที่กองสลากนะคะ จะนำเงินมาใช้หนี้แล้วก็จะเก็บเงินที่เหลือเอาไว้ ให้กับบุตรชายเพื่อเป็นการศึกษาและยืนยันนะคะ จะทำอาชีพควาญช้างต่อไปค่ะ ขอยินดีกับเศรษฐีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ